ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางของพ่อสอนะคะ พ่อสอฝันแม่นค่ะพี่น้อง งวดบังหันกับเขาของพออยู่เด้อค่ะเด้อ เขาของพออยู่ พอกะให้11กะลดแต้มเนาะค่ะกะออก00นะคะ ฝันครั้งสอง ฝันครั้งแรกพอกะให้892 92เฮากะหันหัวอยู่แล้วนะคะก็จะเป็น62ค่ะพี่น้องเขาตรงๆอยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะหลักฐานของพองวดวันที่16ตุลาคม67นะคะ นี่แหละค่ะกับบ่หลายโตค่ะพี่น้อง นี่พอบ่หลายโตว่าหึงหันกระเด เอา มือนี่ เป็น งวดนี้จะเป็นงวดวันที่1พฤศจิกายน67นะคะ พอได้ยินว่าพอฝันแล้วนะคะฝันได้โตคือเก่าค่ะพี่น้อง เอาจะฝันได้โตใดนะคะเข้ากับไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีทุกคนทุกคนครับ
ค่ะ FC นะคะ
อืม
กะ <coughs> งวดว่างหนึ่งหันกะ บ่ได้มาตามโค้งสุดๆของผู้นี้ผู้นั่นกะค่ะตาไข่พอเอ้ยวังหันกะเลย เข้าบ่หลายคลิปเลยค่ะงวดวังหัน
อืม
เพราะว่า โค้งสุดๆบ่ได้ไปหาเข้าเจ้า บางคนเข้าเจ้าก็ว่าได้โค้งสุดๆได้00 ผู้หนึ่งอ่ะพอจอนะได้00ตัวเดียว
อืม อืม
บ่ได้ไปหาเพราะว่าค่าไข่ วันนี้เสียดายเพิ่นโทรมาอีนางเอ้ยว่าซั่นว่าคือบ่มาหาพ่อว่าซั่นว่า <laughs> เว้ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ พอหนูไข่หนูบ่ได้ไป โทรไปก็โทรติดต่อบ่ได้เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นเปลี่ยนเบอร์ใหม่ เปลี่ยนเบอร์แหม เบอร์เพิ่นก็00แม่ถ่ายแม่เพิ่นว่าแม่เปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็ได้ถ่าย00เพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่าเสียดายตัวบ่มาว่าซั่น
อืม
เอาบัดนี้เขาเลียงเขาเล่าของเฮาเนาะค่ะก็คืองวด ประจำวันที่1พฤศจิกายนเนาะค่ะเนาะ เลขพอ ฝันใดตัวใดคะ
ก็ วันได้322
322
แม่น
เอาเลขตองตัวนี้
เลขตองเลขซื้อง่าย
โอ้ซื้อง่ายตัวนี้พี่น้อง บ่ได้ยากแล้วค่ะนะซื้อ322
อืม แม่น
อันนี้ฝันเป็นโตเลยบ่พอ
อันนี้ไอ้มันเป็นอยู่ในวิทยุมันเป็นเลขสีแดง322ฝันว่าหลานเอา ยกวิทยุเรามาให้
อืม
เอาตาวิทยุนั่นเอา ตั้งไว้หั่นละ
อืม
ก็ไปเบิ่งเลขวิทยุถ้าฟังอยู่เท่าซุมื้อนี่ล่ะ
วิทยุนั่นนั่น
วิทยุธรรมดาเฮานี่ล่ะวิทยุน้อย
เขาเอามาให้เลยแม่นบ่อันนี้คือจริงเลย
ฟังแตะโดนแล้วแต่ว่า
อืม อืม
ความฝัน ว่าหลานนี่ยกวิทยุมาให้
อืม
ฟังอยู่ซุมื้อนั่นล่ะแต่ว่ายกมาให้
แต่ว่ามัน ฟังได้เห็นเลขในหัน
เลขอยู่ในหันก็คือ322แดงจึงคืนอยู่
อืมอยู่ตัวจริงมีบ่หินี่เอาติโอ้
มี มี
อืม
เอามาให้เบิ่งก็ได้
จ้ะจ้ะ
นะ
เอามาให้เพิ่นเบิ่งได้ก็ได้ อืม
ฝันมาอีหลี
อืม322ตัวแดงจึงครึ่งเลยแม่นบ่พอ
แม่นแม่นแม่น
เอามาสิซื้อง่ายค่ะแต่ทีนี้
ซื้อง่ายตัดแล้วมันก็บ่มีหลายตัว
อืมตัดแล้วก็ได้
ตัดออกมาก็32 221
มันได้แค่สองคู่อืม
น่ะ
แต่ว่าเลขพอเนี่ยมันก็จะมักขึ้นมักลงเนาะค่ะเนาะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมบ่เด้อพี่น้องเอ้ย ตัดได้แค่สองหางแค่นี้
แน่ แน่เท่านี้หรอก
อืม
บ่ยากจักหน่อยเลย
อืม เปียงบ่เปียงทุน งวดว่างหันเท้าคว่ำเนี่ยค่ะงวดว่างหันเป็นฝันอีหยังกว่าหึ892นี่หึ พอ
892
งวด16ตุลาคมว่างหันเนาะ คิดบ่พอเดิ
ฝันว่า 992นี่มัน ได้ยินคนเว้า92
อืม ได้ยินคนบอกมา
แล้วบาดนี้ เด็กน้อยก็ ให้ซื้อบอกผู้พ่อหลับ ไปตลาดนะ
อืม
ให้ซื้อ33
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
ผัดน้องเด็กน้อยอยู่คนหนึ่งให้ซื้อ11 นั่นล่ะ
อืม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 ให้ซื้อลอตเตอรี่นะ
แม่น
แต่ว่าอัน892นี่ลูกหนูคิดก็บ่ออกอยู่นี่ แต่ว่ามัน
892เนี่ยมันเดี๋ยว
คิดบ่ออกคือกัน
มันก็จังว่าล่ะมัน
มันมาจั่งใดมันลืมข้าวเพราะว่ามันเป็นอันไข้แล้วโอ้ สมองก็เบลอ
คิดบ่ออกดอก
จ้ะแต่ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะมันผ่านไปแล้วแต่ว่าอยากเว้าเอาอันเวล่ำเวลาซื่อๆก็เลยถามท้าวความไปซื่อดอกค่ะ แต่ว่า
92
จ้ะ
ต่องวดเพิ่นเลยลืม
มันต่องวดเนาะช่วงนั้นเนาะ
92นี่ คิดบ่ออก
มันเลขบ่หลายโต เพิ่นฝันได้นั่นล่ะเพิ่นเห็นเลขกันล่ะ เห็นเลขล่ะเป็นโตเลยล่ะตัวนี้พอเห็นเลขเป็นโตแต่ว่าเห็น มันอยู่ อิหยังหนอ เนาะ ในจอโทรทัศน์บ่แม่นติพ่อ มีหยังนี่ล่ะเนาะ เออ ก็บ่เป็นหยังดอกว่า มันก็ออกของพ่อเป็น 62 อยู่ แต่ว่างวดนี้ก็ซื้อง่ายอีกเนาะ ซื้อง่าย บ่ยาก ฝันเท่านั้นบ่พ่อ มีอีหยังอีกบ่ มีฝันอีกบ่
ฝันอีกอยู่ แต่ว่าส่ำนั้นมันสิหลายโต
มันสิหลายโต
มันถ้ามันหลายโตแล้วมันบ่เป็นอันนั้นตัว บ่เป็นเงินตัว
เออ
ที่นี่ อันนี้ฝันว่าจับปลาอยู่เบิดคืน เอาไว้โค้งสุดท้าย
เอาโค้งสุดท้ายเนาะ เพราะอันตัวนั้น จับปลา
จับได้ปลาเป็นถุงปุ๋ย
โอ้
มีแต่ปลาค่อใหญ่น่ะ
แสดงว่าเลขมันเข้าแล้วนะ
นี่ อันนี้ไว้โค้งนะ มันสิร่วมกัน มันคนซื้อลำบาก
เอาเป็นจังซั่นล่ะพ่อ เอาเป็นจังซั่นก็ดีคือกัน
คนซื้อลำบาก
เออ จังซั่นก็ดีคือกัน ให้คนเอาไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อนเนาะ 322 นี่ เอาให้เป็นน้ำจิ้มไปก่อน ต่องวดก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมันจะบ่มีให้ตอนโค้งสุดท้ายแม่นบ่
แม่น แต่ว่าก็อย่าลืมมา
ค่ะ
ต้องมาให้ได้
จ้ะ มา
รู้สึกว่ามัน
จังได๋ก็มา
ได้เป็นกระสอบถุงปุ๋ยอยู่นะ มีแต่ปลาค่อล้วนๆ
เออ
แบกเข้าบ้านเซ่เลยนะ
เอ้
แสดงว่ามันเลขเข้าแล้ว
เนี่ย
เลขเข้าแล้ว
นี่ โอ้โห
นี่ นี่ นี่
นั่นละ
หนูชอบนี่
นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น ปลาค่อตัวน้อยบ่ได้เด้อ ได้แต่รุ่นขวดน้ำปลามันเด้อ เนี่ยมันท่านแล้ว
จ้ะ เอา จะมีอยู่พี่น้อง มีก๊อก
มีอยู่ เดี๋ยวจังว่ากันใหม่
ก๊อกนี่เอาไปเป็นน้ำจิ้มซะก่อน เอาไปเสี่ยงลองเบิ่งซะก่อนเด้อค่ะ
เสี่ยงลองเบิ่ง
เออ ซื้อง่ายๆ
ผู้ใดเสี่ยงคิวเสี่ยงแม่น
แม่น เพราะว่าของพ่อเพิ่นก็กำลังเริ่มเข้าแล้ว คันบ่นั่นก็ผู้ใดจับจุดใดก็ลดแต้ม ขึ้นแต้ม ลงแต้ม แต่บ่ได้ซื้อหลายจักเม็ดงวดนี่ <laughs> อ่ะค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ สรุป พ.ส. นะคะ พ.ส. ก็ได้ตัวเดียว สามตัวหางเดียว แยกแยะออกมาก็แค่สองคู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าลูกหลานเอาวิทยุมาให้ วิทยุหน่วยนี้ เพิ่นก็ฟังอยู่ซุมื้อซุเว็นค่ะพี่น้อง ก็มีเลขอยู่วิทยุเพิ่น 322 ค่ะพี่น้อง 2232 แยกแยะออกมาก็บ่หลายโตค่ะ เอา เพิ่นจะมีอีกอยู่ค่ะ เพิ่นจะมีอีกอยู่ คืองวดที่เด็ดของเพิ่น เพิ่นว่าฝันดีคักพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณ พ.ส. ที่ให้แนวทางนะคะ คลิปนี้ก็เลยนะคะ ก็
ให้โชคหมานๆ ทุกคนเด้อ
จ้ะ เป็นกำลังใจให้พ่อในเด้อค่ะ ผู้ใดถืกนำพ่อนะคะ ผู้ใดก็ดี เอฟซีก็ดีนะคะ เพื่อจะให้เป็นกำลังแรงใจ แต่มื้อนี้ก็ อ้าว ก็ขอขอบคุณพ่อค่ะ ที่ให้แนวทางตัวเลข ขอโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เอฟซีก็เลย เฮาขอเสนอเป็นแค่แนวทาง ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับพ่อคือเก่าค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ